ธานีนะคะ แล้วกำลังขยายที่อุดรเป็นสองสาขา ขอนแก่นนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดโคราช แต่เสนานี่เป็นสาขาที่ 3 ค่ะ แล้วโคราชน่าจะเป็นสาขาที่ 4 ค่ะ
จะมีสาขาที่ 4 แล้วนะคะพี่ๆสามารถตามไปกันได้ ที่นี่เป็นสาขาที่ 3 แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมนู signature ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมานั่นก็คือเมนูเค้กไร้แป้งนั่นเองสำหรับเมนูนี้แตกต่างจากเมนูเค้กอย่างอื่นยังไงคะคุณเหรียญ
สำหรับตัวเค้กไร้แป้งนะคะ ก็คือของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้แป้งสาลีและไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายค่ะ แต่เราจะใช้ถั่วแอลมอนด์นะคะมะพร้าวแล้วก็โอ๊ตไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนแล้วก็ใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยแทนน้ำตาลทรายค่ะ
ซึ่งบอกได้เลยว่าน้ำตาลหล่อฮังก๊วยแพงมากตอนนี้
ค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะขึ้นราคาอีกในปีหน้า ค่ะ
ราคาแรงด้วย ซึ่งบอกว่าตัวน้ำตาลตัวนี้คนเป็นเบาหวานก็สามารถทานได้คี